สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบนซ์ พริกไทยเผยความจริงเรื่องพ่อตำรวจกรณีโลกออนไลน์มีการเปิดข้อมูลเบนซ์ พริกไทยหรือดริณทร์รัฎ มีนะวาณิชอดีตนักร้องสาวซึ่งเป็นภรรยาของไฮโซปอตานุพัฒน์ว่าเป็นลูกสาวบุญธรรมของพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนะวานิชอดีตผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 8จนสังคมเกิดข้อสงสัยและกังวลว่าคุณพ่อของสาวเบนซ์จะเข้ามามีส่วนร่วมหรือช่วยเหลือเรื่องคดีแตงโมนิดาพลัดตกเรือหรือไม่ล่าสุดทางด้านเบนซ์ พริกไทยก็ได้ออกมาเผยกับรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวีเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นว่าครอบครัวเราเป็นตำรวจจริงแต่คุณพ่อเกษียณมาประมาณ12 ปีแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเข้าไปแก้ไขสำนวนหรือเข้าไปทำอะไรที่แบบดูไม่ดีเต็มที่ก็ได้แค่ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็อาจจะให้คำแนะนำพี่ปอซึ่งพี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติในฐานะครอบครัวถ้าเกิดจะเข้าไปถึงสำนวนหรือมีการใช้วิธีไม่ปกติหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพี่ว่ามันยากพี่มองว่าไม่ว่าจะเป็นศาลอัยการหรือสถาบันอะไรก็ตามท่านทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ไม่สามารถมี connection ไปได้ทุกส่วนของในเรื่องคดีได้ตำรวจเขาก็ทำตามขั้นตอนเขาก็ให้คำแนะนำในฐานะคนในครอบครัวแต่ก็ไม่ได้เข้าไปในส่วนของคดีอะไรเลยเขาก็คุยในฐานะที่เคยเป็นตำรวจมาแล้วพ่อพี่เป็นคนตรงมากหลายคนที่ได้รู้จักจะรู้ว่าท่านตรงมากแล้วการขออะไรแต่ละอย่างท่านเป็นคนปากหนักมากเพราะฉะนั้นไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยที่จะขอความช่วยเหลือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ